ครับสวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วครับก้อนคำอิสานบ้านแมดครับวันนี้ครับ มื้อนี้วันอาทิตย์ครับมื้อนี้ผมก็สิพาพี่น้องมาเบิ้งรถเกี่ยวข้าว พ.เจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยครับพี่น้องครับ นี่แหละครับคันนี้บ้าวอามกำลังขับอยู่ครับพี่น้องครับเกี่ยวข้าวจ้าวนาปี66ครับ ครับเที่ยวแรกแหกหมานมานี่เด้อครับ ครับปีนี้มาเบิ้งรถเกี่ยวข้าวปี66ครับพี่น้องครับกับบ่ได้เบิ้งมาหลายครั้งหลายปีครับกับว่าเป็นหลายปีดอกครับกับ ปี65ครับก็บ่ได้เบิ้งครับ หน้าปังกับบ่ได้เบิ้งครับนี่แหละครับกับมาเบิ้งปี66ครับ พ่อเจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยครับนี่แหละครับกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ หน้านอกบ้านบ้านแม่เลยครับตำบลเชียงขวัญอำเภอเชียงขวัญจังหวัดครับพี่น้องครับ ไร่ละ650มั้งครับพี่น้องครับผู้ใดจะไปติดต่อก็ไปเด้อครับพี่น้องครับ ไปติดต่อไอ้พ่อเจริญหน้าไปเกี่ยวข้าวครับ ครับไม่ได้เบิ้งรถเกี่ยวข้าวโดนแล้วก็ติดตามชมไปเรื่อยๆเด้อครับ อันนี้พ่อเจริญพัฒนาเฮียตุ้ยครับ กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ติดบ้านแม่นี่แหละครับตำบลเชียงขวัญอำเภอเชียงขวัญจังหวัดครับนี่แหละครับ ผู้ใดจะไปติดต่อก็ไปจ้างมันก็ไปครับนายนาครับ นายนาเพิ่นผมโมโหเด้อครับตอนนี้ปี66ผู้ใดครับพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นมีหลายคนอยู่ครับ ก็ไปติดต่อเพิ่นได้ครับพี่น้องครับ ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดลิงก์ก่อนครับพี่สันแม่เด้อครับพี่น้องครับ มาครับประชมรถเกี่ยวข้าวต่อครับพอเจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยครับเกี่ยวข้าวนาปี 66ครับปีนี้ครับ ข้าวเจ้าครับตอนนี้ครับ ครับอย่าลืมกดติดตามอะไรก็แจ้งเขาเรียกก้อนคำอิสานแม่เด้อครับพี่น้องครับ
แล้วใส่ถ้าไปให้ระบบ รถเกี่ยวมาเป็นยังไงอยากให้
ครับตอนนี้ก็เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วครับพร้อมเดี๋ยวไปขึ้นรถเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกันเอาเขาขึ้นรถเด้อครับนี่นะครับเดี๋ยวตามไปเลยครับพี่น้องครับไปเลยครับไปเบิ่งเลยครับผม
เฉียวไปข้างในทุกท่าน
ไปครับพี่น้องครับไปเบิ่งกันเอาเขาขึ้นรถเลยครับนี่แหละครับตามที่เห็นนี่แหละครับผู้ใดอยากติดจ้างกับไปติดต่อเพิ่นเด้อครับพี่น้องครับครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดลิงก์ก่อนคำอิสานแม่เด้อครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเกี่ยวข้าวปี66ครับข้าวนาปีครับพี่น้องครับ ครับผมเสียมลาพระจากพี่น้องไปก่อนเด้อครับ ไปละครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับผม